โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับคลิปแรกสามคู่จัดไปก่อนนะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งลาลิกาสเปนครับแอตเลติโกมาดริดอันดับสามจะเปิดบ้านเจอกับมายอร์กาแอตมาดริดหกสิบแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้บาร์เซโลนาศูนย์ต่อหนึ่งนะครับสภาพทีมเซฟานซาวิชติดโทษแบนลงไม่ได้เช่นเดียวกับเมมฟิสเดปายเจ็บนะครับตัวหลักๆจะเป็นโกเก้โรดิโกเดอปอครับกาลาสโกข้างหน้าเป็นกริสมันกับโมราต้านะครับเจอกับมายอร์กาสี่สิบแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเกตาเฟ่ สามหนึ่ง นะครับสภาพทีมติดโทษแบนสองตัวครับตัวหลักๆอันโตนิโอซานเชสอีคังอินนะครับกองหน้าเป็นเวดัตมูริกี้เกมแรกเจอกันมายอร์กาเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมแอตมาดริดเป็นต่อพอสมควรนะครับแอตมาดริดแพ้บาร์ซ่ามาในเกมล่าสุดส่วนมายอร์กาฟอร์มดีมากนะครับสี่นัดหลังสุดไม่แพ้ครับชนะสองเสมอสองเกมแรกก็ชนะมาด้วยครับผมว่าเกมแบบนี้ไม่ง่ายสำหรับแอตมาดริดนะครับ เต็มที่ชนะประตูเดียวครับวัดใจมายอร์กาครับผมว่ามีมุมเสมอได้หรือแพ้ไม่เกินหนึ่งประตูนะครับคู่ต่อมาตีหนึ่งครึ่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมรองบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับไบรตันอันดับแปดฟอเรสต์ยี่สิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ลิเวอร์พูลมาสองต่อสามนะครับสตีฟคูเปอร์มีตัวเจ็บเยอะเหมือนกันครับแต่ว่าแดนกลางเลโมฟลอยเลอร์ยังอยู่นะครับแนวรุกแบรนดันจอห์นสันมอร์แกนกิฟไว้ข้างหน้าเป็นไตโวอโวนิยี่เจอกับไบรตันสี่สิบเก้าแต้มเพิ่งจะแพ้จุดโทษแมนยูตกรอบ เอฟ เอ คัพก็เลยทำให้ต้องกลับมาเน้นในลีกเพื่อไปยุโรปนะครับโดโตเดอซาบี้ยังหมดสิทธิ์ใช้งานอีวานเฟอร์กูสันกองหน้าดาวรุ่งนะครับแต่ว่าแกนหลักที่เหลือมอเซสไกเซโดเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ซอลลี่มาร์คคารุมิโตมะดานี่เวลเบกนะครับก็ยังอยู่กันครบเกมแรกเสมอ ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านไบรตันคู่นี้ก่อนเกม ไบรตันบุกมาเป็นต่อแน่ครับไบรตันเสียเปรียบตรงที่เล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีมาเมื่อสุดสัปดาห์ครับอย่างไรก็ตามผมว่าด้วยวิธีการเล่นรูปแบบครับไบรตันเหนือกว่าฟอเรสต์ชัดเจนมากครับผมว่าเกมแบบนี้ไบรตันจะบุกชนะได้เชียร์ไปที่ไบรตันนะครับปิดท้ายที่เวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าไปดูเชลซีครับจะเปิดบ้านเจอกับเบรนท์ฟอร์ดเชลซีสามสิบเก้าแต้มล่าสุดลงเล่นในแชมเปี้ยนส์ลีกก็แพ้คาบ้านให้กับมาดริดศูนย์ต่อสองตกรอบในบอลยุโรปนะครับสภาพทีมไม่มีคาริดูคูลิบาลี่เหมือนเดิมนะครับตัวหลักๆเอนโซโควาซิชอยู่ตรงกลางแนวรุกที่ลงหน้าก็น่าจะเป็นเจ้าเฟลิกไคฮาแวร์ดพวกนี้ครับเจอกับเบรนท์ฟอร์ดสี่สิบสี่แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอวิลล่ามาหนึ่งต่อหนึ่งนะครับต้องเช็คในรายของคริสเตียนนอร์กาดที่เหลือเนี่ยโทมัสแฟรงค์พร้อมส่งสามแนวรุกนะครับยอนวิซ่าริองเอ็มบิวโมเอวานโตนี่เหมือนเดิมนะครับเกมแรกเสมอ ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านของเบรนท์ฟอร์ดคู่นี้ก่อนเกมเชลซีเป็นต่อแน่ครับเท่ากับว่าแลมพาร์ดมาคุมเชลซีสี่นัดแพ้รวดยิงได้ประตูเดียวนะครับในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดก็อยู่ในช่วงฟอร์มแย่ครับหกนัดหลังสุดไม่ชนะนะครับเสมอสามแพ้สามผมว่าเกมแบบนี้วัดใจเชลซีดีกว่าครับเป็นโชคดีของเชลซีที่มาเจอเบรนท์ฟอร์ดในช่วงที่แย่เหมือนกันนะครับดังนั้นมีโอกาสสูงที่จะเป็นเกมปลดล็อกเชลซีจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูนะครับสรุปสามทีมชอบไปที่มายอร์กาไบรตันและเชลซีนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย